ตอนนี้นะครับเราเพิ่งจะลงจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับจะลงที่สถานีพหลโยธิน 59 นี่นะครับพหลโยธิน 59 และไปลงที่ประตู 2 นะครับดูตรงไหนว่าเป็นประตู 2 ที่เราจะออก หาเจอไหมประตู 2โอเค ไป เนี่ย พหลโยธิน 59 แล้วก็ทางออก 2จะผ่านโรงพยาบาลสัตว์นนทรีนะครับ แล้วจะผ่านอะไรต่อ ผ่านป้อมรอพอหน้าหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไร
ราชตินามัยค่ะ
หมู่บ้านราชตินนำไหมอ่ะ เรากะระยะเวลาว่าการเดินทางจากหน้าหมู่บ้าน เข้าไปที่ออฟฟิศ Yellow นี่ประมาณกี่นาที
3
3 นาที 200 เมตรได้นะ200 เมตร บ้านเราจะอยู่ซ้ายมือหรือขวามือรู้ไหม
ขวามือ
ขวามืออ่ะเดินไปทางฝั่งขวาเลยเพราะบ้านเราอยู่ฝั่งขวามือ โอเค ถึงตรงนี้